สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าเหมือนเดิมค่ะ
ว่าไว้ก็ได้
ไม่สวยค่ะแต่ไม่ค่อยว่าง
เปลือกมันยังสภาพดีอยู่
แต่ว่ามื้อนี้สิว่างอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้อาจจะไม่ได้ไปไสเด้อจ้า
แปลงสองเอา
นางบ่ได้ไปไสนะก็ติดเพจติดจังหันนะก็เลยสิเมื่อ เพนอีกมื้อหนึ่งค่ะ แต่ก็ ปวดเมื่อยไปเลยพี่น้องเอ้ยเจสีพักเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน เต็ดอย่างวันนี้ อาชูเฮ็ดอย่างสู เอาเฮ็ดอย่างสองไอ้น้องมันเดียว อ้าวสองไอ้น้องไม่เฮ็ดอย่างกัน
แป้งเกิบ
อ้าวสวัสดีเร็ว
สวัสดีป้าลุง
บอย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาแปะเกิบเกิบ
แต่งเกิบให้ผู้ใดนั่นน่ะ
เกิบมันมุน
<laughs> แปลงเกิดไปน้องชาย
โอ้ย เงาเนี่ยตะปูนอดตะปูเกี่ยวบ่
ตะปูนอด
อันนั้น นัดเกี่ยว
ตะปูเกี่ยวใส่ โอ้ยก้องกาบ่ชัดเด้อพี่น้องเอ้ย
หัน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 
หาผู้น้องก็รุ่นหันหันว่าจัน เอาหัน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 ว่าจันเอา
แปลงคือผัก
เป็นเกือบครับเกือบซื้อมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
เอาละ
แล้ววะ
ว้าดีใจ
ใส่เบิดใส่เบิดสุอันนะมันจะได้
ได้
ได้ได้บัดเออได้มัน
บรุษ
มาเด้อไปนะ
สิรุดอะไรเนี่ยมัน
ซื้อทางนี้
ใส่เบิดสุข้างนั่น
แต่แล้ว
แปลงเอาสอมเอาไปซื้อไม้จังไดมันจังสภาพดีอยู่
เสียดายมันกาวมันอาจจะกาวมันจะอันนั้นวะพี่น้องเอ้ย
ก็ได้เออ
กาวมันอันเบิดคุณบ่จัก
ประหยัดเงินไปนำแล้วเว้ย
เฮ้ยอีรุด
นอ ซ้ำมันสอมได้ก็สอมเอาลูกถือไป
พี่แม่ก็ขี้เหนียวขี้เหนียวค่ะ
บ่มีเงิน
พี่แม่ก็ขี้เหนียวขี้เหนียวให้ลูกสมเอาสมเอาว่าจ้า
เอามันยังใช้ได้อยู่เนาะ
ก็คือว่าอะไรเนาะพี่น้องเอ้ยของมันยังดีอยู่อันเลย
อ่า
ก็ต้อง
ต้องรู้จักคุณค่าของมันเลยเนาะจะไปอะไรมันยังเฮ็ดได้กัน
สอมใส่เอา ช่วงนี้โควิดต้องประหยัดนะจ๊ะ เอาไปให้อ้ายใส่อีกข้างนั่นนะ
ได้ได้ทั้งสองด้านเลยลูก
ได้เออ
งามเลยเด้มันก็คืออัน
เบิ่งเด้อจะให้มุนเข้าไปนำมาสอดตีนเด้อมาหามาลงที่ต่ำๆเนี่ยเด้อลูกเด้อ
นั่น ซ้อมซ้อมให้แม่ใส่น้ำ <laughs> อีแม่กับบ่มีใส่คือกันแหละ เกือบแต่อันเดียวนะ
ลูกมืดไปค่ะ
เอามาปาอันให้พ้นห้ามแล้วก็
สอมแล้วก็ไปคัดออกมันก็
มันยังไม่อยู่เลยเขาก็ซื้อมาให้เนาะ
อ่า เออใส่ซ้ำมันนะเด้อลูกเออ
เฮ้ย
นั่งลง
อืม
สามอันปะ
แล้วก็ รวมๆเป็น
ว่าลงจบแล้ววะ
กลางละสามสู
จำมันกระมุนเขา
เออนางงามมาเลยสูข้ามแอบจุกๆกันไปเลย
ลงตก
ลงอย่างไรมันเปื้อนนะนะ
ไปทำ
รถคือบ่มาบอมันเปื้อนอยู่หันแหละ
อยากไปเรียกให้น้องไปก่อน
มันเปื้อนอยู่ผู้ไปนั่งอยู่ตู้เตียงผู้ไป
เออนางทาข้าวนึ่งจ้ะ
มันเปื้อนทางลงนั่นไป
เอา
ฮะ
ลูก
ฮะ
เอาอยู่เดี๋ยวพ่อใหญ่เอามาให้
เดี๋ยวให้บิ๊กไปเอาให้บิ๊กบิ๊ก ไปเอายู่มาให้น้องดู
เอาใส่เกิบแม่นี่
เพื่อนหัวนาย ฮะ
แม่ยังสากอยู่จะไปเด็ก เด็กเรายังสากไฟอยู่ลูก
อ่าเห็นขาตะกอน
เออมามา
เออเห็นป่ะมันถือมานั่นแหละ
อาอยู่ของเรา ไง
ถือมาแล้วก็เห็น
ไปเลย
เออเออเออ
อ้าจับ
ลมแล้วไปเที่ยวงานไหม
เด่น
ช้ำใจแล้วไปเที่ยวกันแก่น ไม่นี่กูจะให้หายสู้เบิ้ง
อืม
อืมมันจะได้เลย
มดขับรถ
เดี๋ยวมาอีกอันนึง
อืม
นี่เต็มอยู่พี่บอยนี่
มันช่วงช่วงไหน
ปล่อยเด้อชุกประตูหัวมาต่ำซะเด้อ
น่าเวียนสิ
เช็ดเช็ด วันอยู่บ้านค่ะ
อันนี้เราพูดต่อไปเลย
ตกอะ
นี่ต่อไป
ตกมาข่าวเลยเด้
เอามันถอดเสื้อ
ห้องตัวเองคือเฮ็ดบ่เป็นบ่เบกเอ้ย
เบิ่งเด้อจะให้มันซี่ขึ้นเด้อเด้อ
ฮะ
มันถ่ำตีนเด้อให้มันตักลงลง
นี่
อืมผู
งาม
อ้าวใครเฮ็ดนี่นะ
น่ะ ว่าวแล้ว
จ้ะเจ้ามุน
ผู้ใดเฮ็ดนั่นในสู่
โอ้ย
ว่าวก็ต้องเบิ่งก่อนก่อนมนนั่น ให้มันต่ำตีนเฮาได้
แต่ติดง่ายติดยากแล้วโอ้ยเนาะ
อืม
หัน
หายอยู่บ่
ใส่ไว้เบิดทั้งสองโลดลูก
อืมหันไปนั่งรอ
ใส่ไว้เบิดทั้งสองด้านโลดเด้อ
ให้บัตรตะกอนจะ
บ่เห็น
โอ้ย
ยืนให้ยืนใช่
เกือบซื้อมาไม่ไม่ก็ยังเป็นอันนี้นะสุ
หันเขาลง
อืมกูก็หันลงมาทางนี้กูก็ โอ้โอ้โอ้บอย ก็มันติดสู้มันเคยโปะนะ
หืม
มันติดมาทางนี้มันสูงมัน
หืมทำไมวิ
อืมเขาตีอยู่ลุง
พูดใจ ถ้าใส่ตุ่มหูไม้แล้วอันนี้นะ
ใส่หุ้มไม้นะมันบ่อยู่ได้ ยับยับไปอีกทางไม้
ติดมันสูงไงขึ้นมามันก็ลงอ่ะ
สบายดีพี่น้องเว้ยนี่กะ ซ้อมเกิบแล้วแล้วก็สิไปหาแนวกินตอนเช้า บ่ฮู้สิกินกับหยังก็สิไปทอดไข่กับตำบักหุ่งเนาะ ก็ให้ป้าทอด
มึงคิดทอดไข่บ่บอย
เออมาสิทอดไข่เจ้าก็ตำบักหุ่งให้ป้าเป็นคนตำบักทั่วเออตำบักทั่วว่าผิด
อยากตำบักทั่วบ่
เออให้ป้าเป็นคนตำบักทั่ว
ถ้าอยากกินผัดไข่
เอาก็สิไปทอดไข่เนาะ
ทอดไข่บิ๊กนั่นนะไปนั่นดุดสูไม่เห็นเป็นบ่ ปรุงไข่นี่เป็นบ่
เป็ด
แน่ใจ
แน่ใจ
ให้กินได้เด้
กินได้
กินดีนะ
เด้อ
อย่าให้เค็มนะ
ไปไปปรุงไข่กันเลย
ตายสามมือบ่น่าหลูกบ่เอาเด้อบ่แม่น
ไปไปปรุงไข่เข้มกันเลย
ไปเบิ่งพี่น้องมันว่ามันสิเฮ็ดไข่ สู้กินเด้อทำมื้อนี้ หลานชายว่าจะทำกับข้าวให้กินแก ปกติบ่อยมันก็เฮ็ดกับข้าว
บ่แม่ทานน้ำมันมากินแล้วจะไปใจนะ
ปกตินะบอยก็จะทำกับข้าวให้น้องกินอยู่แล้วแกตอนเมื่อเฮียนปกติแม่มันบ่ค่อยว่างมันก็เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยน้องบอยน่ะ
เอาของ ซ้อนอยู่ด้วย
ก็เตรียมกันนั่นกันเลย
เอาของอะไรสดได้แล้ว
อ่านาง นุ่นมาเร็วๆ
เอาตอกไข่ใส่ถ้วย
เบิ่ง
ห้าหมกลงมาห้าเฮ็ด
น้องบิ๊กจะเจียวไข่แก
กินเจ็ด
จังหน่อยบิ๊ก
สี่
หันหน้ามันน่ะตีหันหลังอยู่เว้ยเออพ่อครัวกะ
พอครัวกันอะไรวะ สี่ จริงจังเลยพ่อครัว
เอาจริงเอาจังอะเรียนร้อนนี่
เออต้องการที่ต้องการให้ว่าเป็นเท่านี้แล้วกูเรา
เอาเอาใส่มาเลย
ใช่
ปรุงยังแน่เอายังแน่ใส่นะ
นี่มีสไลด์อยู่บ่
ใส่ซอส
ใส่ซอส
อยู่
แม่นบ่ได้เบิ้งจะบังติละให้เบิ้งนี่ติละ
ใส่ซอส
สไลด์กดหน่อยบ่
เออขวดสี่บาทแหละ
เอาลงเร็วๆเอาพองให้น้ำกัน
ยังไงวะลืม
<laughs> เอาซอยกันเจ้า
แม่
ว่าแต่นั้นมันมีซ้อนแหละโอ้
ไอ้น้อง เอาเข้าไป
เออแพ้โอ้
ครับ
นี่แหละ
ไอ้ยังนี่ในนู่นลืมบะ
ลืมแหละ หลอกส้นโค
<laughs>
หาซิมเก่าไปบน
แม่แม่
ใส่ชุดอย่างนอนน่ะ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 
ชุดนอนไม่ได้นอน
ชุดนอนไม่ได้นอนหลานเคย หลานเคยไม่ซื้อของจ้ากับหลานสาวสุดสวยไหนละหลานสาวสุดสวยสวัสดีป้าลุงก่อนเร็วๆ
พอดีเลย เออ สบายดีใช่ไหม
สบายดีเด้อ
อายพี่น้องเอ้ยยังอายเอาสวัสดีก่อนด้วยโอ้ยอาย ย่ามัน
หาสิ
อายอายเป็นย่ามันนั่นว่าเป็นเป็นเนาะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเออหาพอดีแปดสิบแล้วก็ขนมขนมวะ
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องจะเป็นจะสี่ละจะวุ่นวาย
อืม ฉันลงตู้เนี่ยจะเอาตี
แล้ว ปรุงแล้วแล้ว
ปรุงแล้วแล้วบ่โอ้
โอ้ยปรุงแล้วเรียบร้อยไปจะเอา
อ้าว เอาไว้
ให้สิลงมือทอดเอาสู่ นางบอยกำลังทอดไข่แล้วพี่น้องโอ้ย
ดีใช้แปดสิบผมละ
แม่น
เฮ็ดไข่ลอยเป็นบ่บอย
ไปลอยห้อยเกิดรู้แล้ว
เดี๋ยวน้องจะทำไข่กุ้ง
ไป
ไข่ลอยคือ บิ๊กบอกเกี่ยวแล้วกี่ทำไงตุ๊บ หนักเด้ รุ่นรุ่นรุ่นนะ
รุ่นรุ่นไว้
รุ่นรุ่นรุ่นมันสิใบ <laughs> มันสิใหม่เกินวะพี่น้อง
เอาไหม
คนถ่ายเสียคนถ่ายเสียนมัน
คนถอดเจียนบ่ เจียนแน่นะอย่า ให้มันใหม่ก้นนะบอย
ไม่ก็กิน
ส่วนลูก บ่ให้มันหันโตไข่ทั้งเทิงมันไหลลงก้นมันน้ำลูก
โอ้ยบาย
เออ
บายบายบายเออเอาอะไรมาเอาตัวเทิงน่ะมาไล่ลงลุ่มแต่ว่า
อย่าว่าว
รักษา
ไปดื้อเทียบจับก่อนโอ้
บิ๊กไปเอาจารย์
เดี๋ยวเรา
ยังยัง
บวยถ้วยเก้าอันนี้มันจะมาใส่แต่นั่นไปเอาจานไม่ตัวเนาะโอ้ย
เออนั่น
อย่า
เตรียมจานบ่
เตรียมจานเออกลับได้แล้วครับกลับได้แล้วครับ
ยังยังยัง
ยังยังยังเลย
อ้าว
ยืด
อย่าปล่อย
ได้บนนอสุกัว
ซื้อยังลูก
น้ำมันนั้นมันมีหน่อยใคร
น้ำมันทางไหน
รุ่นแล้วบิ๊กรุ่น
มันหรอจ้า
มีเลย
หิวแห้งบ่บิ๊กเปิ้
เออบ่มีแหละ
หัวกระเดียวว่าสิ
ว่าแล้วอีนึมดอก
ไข่บินติ
ต้องไปเป็นลิตรขอ
เออ เอาบ่แม่นปั๊มใหญ่
แหมแล้วบ่
ก็เดินในก่อนเก้าบาท
แหมแล้วบ่ กลับได้แล้ว
ครับในก่อน
ปิดปึ๊บนะ
แม่สองแค่เก้าบาท
ว้าว ได้แล้วได้แล้ว
ต้องยินก็เอาลูกแล้ว
ร่อนร่อนร่อนกระทะ
บ่โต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 มึงอย่าเฮ็ดตกกี่เท่าเด้อกะกูบ่กินอ้าอย่ามา
เออ อย่าเฝ้า
ไปเกิดกัน
บอยมึงอย่าเฮ็ดกูเสียแล้วบอย
ให้มันแข็งก่อน
อย่าเฮ็ดกูเสียแล้วบอย
ได้ได้ถอยถอยออกมาก่อนร่อนเออ
จะทำให้ป้าเสียแล้วบอยโอ้กูย่านมันตก
เซฟกระทะเหล็กโชว์
เอาแน่
แน่
เสื้อแล้วว่ามึงถอดเก่งดิ กูยังเฮ็ดบ่ได้เลยบอย
ลูกแม่
น่า
ลูกแม่
ไปอย่าดื้อขยันนะลูก
ยังไม่ได้เอา
มาดิ มา
ให้มันสุกแล้วก็ใส่จานได้ลูก
ตามมาคือ ที่ที่สองนะ
กลับอีกรอบนึง
เอ อให้มันกบกันนั่นได้เฮ้ย
เจ๊ อะไรด้วย
อืมโอเคค่ะพี่น้อง
นั่นน้องว่าแซ่บแน่นอน
น้องน้องเชียร์อยู่แซ่บ
มาเรื่องเงินเมื่อแล้วพ่อ
ทั้งทั้งก้นบ่ใหม่ก็แซ่บ
เออไอ้บอยโต้ทอดให้กินดูบ่ ช่องไอ้น้องทอดไข่ให้กันกินค่ะ
ก็ว่ามันบ่มีตรงนี้
ก็สิเมื่อโรงเรียนก็มีแต่อ้ายนี่แล้วอันผู้นั้นนั่น
แล้วแบ่งบ่เป็น
บ่ลูกเงินหมดแล้ว
น่ะ ถ้าแต่กินอันนั้น
เอาจะลงมาซื้อใหม่
ผู้อ้ายนี่เฮ็ดเบิดผู้อ้ายนี่
อ่าได้แล้ว
เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยจ้า
อู้ไข่บาน
โอเคบ่
เอ้ยน้องตบมือ
นี่ไข่
เออ
เออ แม่นบ่ไข่นะ
แม่น
บ่แม่นนะ
แม่น
แม่นบ่
ชิมมันก่อนเถอะ
เอาสิเบิ่งดูแซ่บบ่
เค็ม
นั่นไผปรุง
ไปปง
แซ่บ
เอ้ย
<laughs> ให้ปรุง
ตำมะเขือ
ให้ตามมาเลยหมกตัว
เออ แม่เจี๊ยบ
แม่เจี๊ยบ
เอาให้ไปตามหมกตัวให้แม่เจี๊ยบ
เอาพี่โป้แล้ว
ให้บ่ให้ไอ้บอยบ่
บ่
ให้บอยให้บอยตามเข้มบ่
บ่แซ่บ ยังอยู่
ไอ้บอยเฮ็ดเรียบร้อยใช้ผลงาน
อืมแซ่บ
เอาขนมแหลม
เออ
แซ่บ
แซ่บบ่
บ่เอานม
อืมเอาเลยเอาเลย
อืมแซ่บอยู่
ยิบ เอ้ยเจ็บอยู่เจ็บ มาพี่น้องพี่น้องมาตำมาทั่วกินข้าวเช้าด้วยจ้าร้านไส้กัน ล้างซอยปอกกระเทียม ตำมักทั่วค่ะพี่น้องมื้อนี้ตำมักโถ ตำมักโถนะคะ
น้อยๆเค็มๆ ทอดไข่กับเค็มพอแห้งนะยังจะว่าตำบักทั่วเค็มอยู่
บ่เข้มได้
เห็นบ่
บ่เค็มบ
เบิ่งจากห่น้าตากระจางคิ้วริ้ว้
โอ แม่นและน้องเพิ่นเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บไว้ก่อน
ผู้ย่านอัน บ่มีรสชาติบ่จักว่ะ แม่นบ่
เล็บ
โอ้
แซ่บยืนยันว่าแซ่บ
ยยืนยันยืนยันยืนยัน
ตลาดมาแล้วตลาดน้อย
จังไดก็ต้องแซ่ บ
แม่
ฮะ
ตลาดน้อยมีอย่างนะ
ไปบอก
ยังยังอย่าพาไปเด้อตลาดเด้อ
ไปบ่ตลาดน้อยบ่ ไปนะแม่
วางค่ะ
มันก็ไปเบิ่งน้ำตลาดน้อยนะผงนัวค่ะผงนัวค่ะใส่เข้าไปเยอะๆค่ะ
มักม่วงเลย มักม่วง
รีบแบนน้ำตาลมาดูลูก
โยก
มักม่วง
ห้ามกินเด็ดขาดตอนนั้นกินบ่ได้ตอนนั้น
นี่ยัง พริก
อ่า
พริกแล้วนะบอย มันบริเพศแต่มาพริก
มันกินได้ที่
บ่เผ็ดบ่
อืม มันไม่พริกมันบริเพศมาพริกนะ
อ่า
มึงอีกดอกบ่ได้ไปได้
กินเลยเออ
มักเผ็ดอย่างเดียว
ไปแม่ไปเอิ้นไผจะไปเอิ้นไม่ใหญ่บักลาห้ามน้อย
ไปเดินแม่ไป ไปห้ามเดินแม่
ไปลูกไปเอิ้นไม่ใหญ่มากินข้าวน้ำเด้อลูกเด้อ
ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
ให้น้องบิ๊กซิมมันก็น่าผ่านเชฟบิ๊ก
แซ่บแน่นอน
ไม่บ้านนะ
<laughs> ไม่บ่น่ะลูก
แซ่บแน่นอนมั่นใจแม่มึงเนาะ อ่าเอ้ยลูกชายแซ่บ
ควงสากก็นะคันว่าแซ่บนะ
อย่าเลยลูกอย่าเลยลูก <laughs> ยกเส้นปากเลยลูกเอ้ยอย่าเสื้อแม่บักบอยเด้อ
เห็นไหม
อ้าวบักลาเอาโคกกับสากไปล่าง
อะไรอะ
ลงมือ
ไอ้บอยกินก้อนน้อง ตากินแล้วกับน้องฟ้า
โอ้
โอน
เป็นยา
อย่ามันของกินแก้มเข่าคืออย่า
ข้าวอันบ้านหนึ่งกระเพนบ้านนี่นะ
เออเบิดเท่านี้ผู้ได้ติบข่าวน้อยๆอันเดมาแต่วัดนะเอามาโลด แต่จังหนึ่งไม่แล้วก็เมื่อวัด
มักม่วงไง
อืม
เออง่ายเหรอ
บอยทอดไข่ บอยไม่ทอด
แซ่บบ่สีมือหลานโอ้ยแซ่บไม่ไงวะ
อย่าย่องมันบ่อยหน่อยแม่
ตำบักตัวบอกลูก
ตัวน้องเล็กตังแซ่บ
บอกอีกเย็บสามบอก
<laughs>
เออไม่ได้กินข้าว
เอิ้นไป
ไม่ได้กินข้าวเป็น อืม พี่น้องเอ้ย
ทงไหนป้า เด้อยู่ทั้งข้างทั้งตู้เย็นนั่นแหละป้า เห็นบ่ โอ้เบิดเบิด เหลือแต่ทงซาว
เก็บบรรยากาศไว้สำนีเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตอนเพชรยังพบกันใหม่นะคะมื้อนี้สิพาเมื่อวาดค่ะ บรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางหน่อยเด้อจ้ากระหลานค่ะ
บ๊ายบาย
เมื่อเลยบอกอีอันน่ะอีหลายมาเอาใช้เลือเป็ดน่ะ
ขอกล่าวคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
เขาจะเอาอันนั้น
เอาสวัสดีก็ว่าน้ำหน่อยสิ
สวัสดีครับ
อืม
สบายดี